สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บมะละกอนะคะ เป็นมะละกอสุกพันธ์ฮอลล์แลนด์ค่ะ เราก็จะขึ้นบันไดไปนะคะ มันก็จะสูงนิดนึงนะคะ นี่ไงคะ พันธ์ฮอลล์แลนด์ค่ะ ลูกสวยมาก เราจะเก็บเลยนะคะ ใส่ถุงค่ะ อีกลูกนะคะ มันใกล้จะสุกแล้วค่ะ แต่ลูกนี้อีกสักวันสองวันก็น่าจะสุก มันเริ่มเหลือง